มันอยู่กำแพงหรือเปล่าวะ
น่าจะ ไม่มีละลิ้นเราไปแล้ว
ไม่มีอะมาดิดิละ
ไม่บวกก็ได้นะ บอกพวกมันลงมาใหม่ดิมึงโพสต์เฮ้ยไอ้เก๋บอกเอาพวกในร้านลงมาดิ จำอ่ะ จะได้อัดสักทียัดแม่
มันบอกเจออีกหนึ่งขอแบนนะ
ฮะ
มันเข้ามาแล้ว sniper สี่
เจออีกหนึ่งขอบแบบ
มีด
ไอ้นายไอคลิปเลยนายไอคลิปเลยเร็วมันลงมาแล้ว ไอคลิปเลยเพื่อน
ถ่ายด้วยได้ผมใช้ action อยู่ตลอด
อยู่ในเมืองอะดิเฮีย
ตอนนี้ด้วย
เกมมันอยู่ไหนเกม
ไหวพี่ได้
เกมมันอยู่ไหน
ตัวที่กูเห็นอะไร
อยู่ตรงไหนอะ
ตาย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 
เออไหนเกมนี้แตกหมดแล้ว